สวัสดีค่ะ เจอกับยายศรีคนสวนชวนปลูกเนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ชวนปลูกค่ะ วันนี้ชวนมาทำปุ๋ยหมักกองโตกันเลยค่ะเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ กองนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะกองนี้เนาะยายศรีทำจำนวนเยอะมากเลยเนาะ เราก็จะหมัก อันนี้คือการทำปุ๋ยหมักนะคะ มีใบไม้แห้ง มีขี้วัว แล้วก็มีแกลบดิบ 3 ส่วนผสมเท่านั้นเองค่ะ การหมักนะคะ จะบอกว่ายายศรีหมักนานมากๆเลยเนาะ เราหมักแบบยาวนานค่ะเนาะหมักประมาณนู้นแหละ มันผุตอนไหน มันย่อยตอนไหนเนาะ ก็คือทิ้งไว้เลยค่ะ หมักปีนี้เราไปใช้ปีหน้าไม่เป็นไรค่ะเนาะยายศรีเน้นการหมักที่ยาวนานค่ะ เพราะว่าเรามีดินสำรองอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือหมักปีนี้ใช้ปีหน้าเนาะ นี่ค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาได้ทำงานเยอะๆเนาะ ได้มีสารอาหารออกมาเยอะๆ ที่เห็นก็คือนี่แหละล้วนๆเลยค่ะทุกคน มีปุ๋ยคอก มีใบไม้แห้ง แล้วก็มีแกลบดิบ แค่นี้ค่ะ 3 ส่วนผสมง่ายๆเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ พร้อมใช้งานเมื่อไหร่นะคะ เราก็ขนขึ้นโต๊ะเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คือน่าจะอีกนานค่ะ น่าจะอีกประมาณนู้นแหละ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้ค่ะเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะยายศรีมีดินสำรองอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราก็คือหมักเอาไว้เพื่อฤดูกาลต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเนาะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องหาซื้อปุ๋ยหมักที่มันราคาแพงเนาะ เราก็หมักใช้เองไปเลยค่ะ การทำปุ๋ยหมักนะคะ ควรที่จะฉีดน้ำนะคะ วันเว้นวันก็ได้ หรืออาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้ค่ะเนาะ ไม่เป็นไร แต่คือฉีดแล้วเนาะ เราก็จะต้องหาพลาสติกเนาะ หรือมีผ้ามีพลาสติกก็คลุมไว้ยิ่งดีค่ะเนาะ เพื่อที่จะรักษาความชื้นค่ะเนาะ ให้เขาย่อยให้เขาเปื่อยเร็วๆค่ะเนาะ ควรที่จะคลุมเอาไว้ค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำค่ะ ฉีดน้ำเนาะ 2 วันครั้ง 3 วันครั้งก็ได้ค่ะเนาะ อย่าให้มันแห้งเกินเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามันแห้ง ถ้ามันไม่มีน้ำฉีดเลยเนาะ จุลินทรีย์ก็จะไม่ทำงานเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นควรที่จะฉีดน้ำสม่ำเสมอค่ะ เนี่ยอย่างแกลบดิบเนาะ ยายศรีก็สั่งโรงสีมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือนี่แหละตัวนี้ ตัวนี้จะทำยังไงก็ได้เนาะ เราจะต้องหมักให้เขาเนี่ยเป็นแกลบเก่าก่อนเนาะ หรือว่าใครสะดวกเอาไปทำแกลบดำก็ได้เนาะ แต่ยายศรีทำไม่เป็นค่ะ แกลบดำ ทำทีไรก็เป็นขี้เถ้าหมดเลยเนาะ เราก็หมักแบบนี้แหละ ใช้เวลานานสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือการทำปุ๋ยหมักนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะยายศรีก็จะใช้ตัวนู้นค่ะ ตัวน้ำหมักจุลินทรีย์เนาะยายศรีก็จะมา ผสมน้ำรดราดในกองปุ๋ยหมักกองโตตัวนี้ด้วยค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารเยอะแยะมากมายเนาะให้เขาอยู่ในกองปุ๋ยหมักนี่แหละพอเวลาเราปลูกนะคะ เราไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะ เอาขึ้นโต๊ะปลูกได้เลยค่ะ นี่ค่ะกระบวนการทำปุ๋ยหมักสูตรยายศรีเนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะเนาะ นี่ค่ะทำปุ๋ยหมักกองไว้ตรงนี้แหละเนาะเดี๋ยวยายศรีจะพามาดูค่ะ โต๊ะแปลงเก่าเนาะที่เคยใช้ที่เคยปลูกมาแล้วเนาะอันนี้ก็ใครมีท่อก็หมักในท่อได้ไม่เป็นไรค่ะ หมักในท่อมันจะเป็นเร็วค่ะ เพราะว่าความชื้นมันไม่ได้ไปไหนเนาะนี่ค่ะยายศรีจะให้ดูโต๊ะปลูกตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะปลูกตัวนี้ยายศรีตัดหลายรอบมาก แล้วก็ใช้ดินเก่าหลายรอบมาก ๆเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือดินเก่าเนาะดินเก่าที่ปลูกซ้ำๆปลูกซ้ำๆมาหลายชุด หลายรอบแล้วใช่ไหมคะ แล้วสารอาหารมันก็จะเริ่มหมดลงหมดลงหมดลงเนาะนี่ค่ะยายศรีก็จะเติมให้อีกเนาะปุ๋ยหมักกองเมื่อกี้ค่ะเนาะถ้าเป็นแล้วเนาะเราก็เอาตัวนั้นแบ่งมาค่ะ แบ่งมาผสม แบ่งมาโรยหน้าดินให้ เสร็จแล้วก็เติมด้วยปุ๋ยคอกอีกเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือการปรุงดินนะ สูตรนี้คือการปรุงดินแล้วค่ะ ไม่ได้การหมักดินเนาะหมักดินคือเมื่อกี้ค่ะ มาถึงโต๊ะก็คือการปรุงดินเพิ่ม ปรุงดินเพิ่มค่ะ เพราะว่าเราจะต้องปลูกชุดต่อไปเนาะเราก็จะต้องมีการปรุงดินอีกรอบหนึ่งก็คือ เติมปุ๋ยคอกลงไป เติมปุ๋ยหมักลงไป แล้วก็รดราดด้วยจุลินทรีย์บ่มไว้ 7 วัน 10 วันก็ได้ค่ะ เพื่อเราที่จะทำการปลูกในชุดต่อไปนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะพามาดูนะคะ ผักเนาะ ผักที่ ปลูกเนาะซ้ำๆโต๊ะนี้ยายศรีก็ปลูกซ้ำหลายชุดเหมือนกันค่ะ อันนี้คือหลายชุดแล้วใช้ดินเก่า ใช้ดินเดิมๆนะคะ แต่เราต้องคอยเติมสารอาหารก็คือการปรุงดินให้ เติมปุ๋ยหมักให้ เติมปุ๋ยคอกให้ แล้วก็รดราดจุลินทรีย์บ่มไว้เนาะ7 วันถึง 10 วันก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าอย่าลืมว่าเห็นไหมคะ ผักสวยมากเลยเนาะ ผักสวยมากๆเลยเขาก็ดูดสารอาหารในดินออกมากินออกมาใช้ ใกล้จะหมดแล้ว เหลือก็เหลือน้อยลงค่ะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก่อนปลูกทุกครั้งเนาะ เราก็จะต้องทำการบำรุงดินเพิ่มนั่นเองค่ะ นี่อย่างโต๊ะนี้อ่ะยายศรีเพิ่งลงค่ะ ตัวนี้เพิ่งลงได้5 วันจ้า นี่ทุกคนเห็นไหมใบไม้ยังอยู่เลยเนาะนี่ค่ะ ใบไม้ยังอยู่เลยค่ะยายศรีก็ปรุงดินเพิ่มให้โต๊ะนี้เนาะก็คือเติมปุ๋ยคอก เติมปุ๋ยหมักลงไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เติมเยอะ เพราะว่าดินเก่ามันมีอยู่แล้วเนาะสารอาหารเก่าก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเหลือน้อยลงเนาะเราก็คือเติมให้แค่นั้นเอง นี่ค่ะ แค่นี้เองเนาะเห็นไหมคะว่าผักที่นี่คืองามมากๆเลยเนาะยายศรีก็ใช้ดินสูตรนี้นะคะ ก็คือหมักเองค่ะ ปลูกเองค่ะเรียกว่าดินปลอดสาร ปลอดภัยไม่มีสารเคมีค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะ ผักยายศรีงามมากๆเนาะนี่ค่ะ ตอนนี้คือเด็กๆอายุ 22 วันนะคะ ยังไม่พร้อมตัดค่ะ ชุดนี้จะตัดวันที่ 25 ค่ะ 25 ธันวาที่จะถึงนี่ค่ะ ก่อนปีใหม่จ้ะเนาะสวยงามไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็นี่แหละใช้ดินสูตรนี้ค่ะเนาะยายศรีก็ดินเก่าจะไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่ามันทำยากเนาะมันหมักใช้เวลานานนานเนาะจะไม่ทิ้งค่ะ ดินเก่าก็เนี่ยแหละ ตัวไหนผุก็ให้มันผุไปเนาะเราก็คือเติมสารอาหารให้ทุกรอบเลยที่ปลูกค่ะเนาะนี่ค่ะ ใบไม้นะคะ ยิ่งฉีดน้ำยิ่งรดน้ำเขาก็ยิ่งผุยิ่งพังยิ่งกลายเป็นปุ๋ยหมักนะคะ นี่คือจุลินทรีย์อย่างดีนะคะ ทุกคนเนาะนี่ค่ะ ของเราก็คือเป็นเกษตรลดต้นทุนเนาะประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นดินปลอดสารนะคะยายศรีหมักดินเองทุกอย่างเลยทำปุ๋ยเอง มีปุ๋ยน้ำมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่แหละ ก็คือผลิตใช้เองหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเอยน้ำหมักเอยฮอร์โมนทุกอย่างเนาะที่นี่คือผลิตใช้เองหมดเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะพืชผักสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะยายศรีก็ดูแลในเรื่องของการทำอินทรีย์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผักของเราก็คือเป็นผักปลอดภัยไร้สารเคมีจ้าทุกคน โอเคค่ะ ฝากกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยจ้า เดี๋ยวยายศรีจะมาแบ่งปันอีกนะคะ ใครสงสัยถามเข้ามาได้เลยค่ะ คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยค่ะยายศรีตอบได้เดี๋ยวยายศรีจะแบ่งปันเนาะให้ค่ะเนาะความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ จากประสบการณ์ที่เราลงมือทำจริงๆค่ะเนาะก็เห็นผลขนาดนี้ก็ถือว่าชื่นใจในระดับหนึ่งเนาะขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะคะ พี่ๆเนาะที่คอยติดตามให้กำลังใจทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ